ค่ะมื้อนี้มาตามอาจารย์สมหมาย เพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นเพิ่นให้สองหกเข้าเต็มๆงวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว วิ่งรูดบนล่าง เพิ่นจะให้ตัวใดไปตามอาจารย์สมหมายได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้มารวยผ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาตามเนื้อทางของอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ เลขวิ่งเพิ่นหกกับหานะครับในงวดก่อนออกหกสองเต็มๆเลขเน้นตัวเดียวเพิ่นนะครับ
ค่ะ
สามตัววันนี้ให้หกสองหกอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง FC คงสิโชคมานำเนาะอืมเบิ่งนะครับตุ้ยจับใส่ครับผมมาเออนะครับก็ถือว่าเลขเพิ่นแม่นดีๆเนาะอืม
อืมเพิ่นเข้าหกสองอยู่จ้ะ
นั่นแล้วเขาถึงหกสองสองหกกันมานะ
หกหกสองแล้วมาหกสองหกอีก
สามตัวอีก หาซี่ได้อุบลอีกเนี่ยนี่หาซี่มันก็ถืออุบลอีกมันขึ้นเนี่ย
อืม หาซี่มันเลขหยัง
เลขขนาดเด้ห้าสี่
โอ้ยข้างหน้า
หนึ่งสอง
เอ้าเขาเจ้าคือซื้อ
สองหกนั่นเด้
เขาเจ้าซื้อแบบนั้นติ
คือทางอุบลเขาจะเล่นตัวหนาน้ำ
อืม
เลขอาจารย์สมสมหมายนี่แตกคักแตกแน่ถือหนาอุบลหาซี่แล้วก็มาถือหกสองอีก
อืมเนาะ
เลขวิ่งอีกนะครับโอ้ยเลขสามตัวเพิ่นเอาสองอีกตัวหนึ่งมันได้สามตัวแตกอีก
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับอาจารย์สมหมาย อ้าวบ่รวยนะครับพาตามต่อพี่น้อง FC นะ
ค่ะ
จ้าถิ่มยาปลาอาจารย์สมหมายเด้อนะครับเพิ่นแม่นนี่ลีเนาะ
เพิ่น
อยากให้พี่น้อง FC ได้เนาะไม่ตื้อ
เพิ่นก็ว่าบ้านเพิ่นกินจนอิ่มพุ่นว่าติ เลาเว้าดีเดะ
เออถึงทองไข่ได้แล้วถึงได้เคี้ยวเอี้ยงกันนะนะ
กินจนท้อง กินจนท้องไข่เลาว่าเนาะเลาเว้าดี
โอ้ย FC เฮานำได้สิได้น้ำเพิ่นนะครับ ติดตามดีๆเด้อนะครับอาจารย์สมหมายอย่าถิ่มยาปลาเพิ่นเด้อนะครับ แม่นนี่ลีเนาะ
ค่ะ
ย่าน FC บ่ได้นํนะครับมาเลยก็ก็บ่ตื้อก็เน้นย้ำให้เนาะ
ค่ะ
อืมพี่น้องเอ้ยนะครับเอาให้ได้เด้อนะครับสำหรับอาจารย์สมหมายเอาตามต่อมานี่ เดี๋ยวมาเลยโทรหาเพิ่นก็เด้อเพิ่นโทรมาแล้วเมื่อกี้นี่มาเลยค่าอันถ่ายคลิปอยู่เมื่อกี้แล้วบ่ได้รับแล้ว
ค่ะ
อ่ะจะลองมันนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ระหว่างมาเลยกับแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมถามอาจารย์สมัยให้ว่าเพิ่นได้ตัวใดมั่งวะเนี่ยถ่ายจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถ่ายคลิปนะครับตอนเนื่องเนี่ยทั้งหน้าคำผ้าเนี่ยทั้งเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
เอ้า ไปไสน้ออีพ่อ
อืมโดนถ้าโดนมันก็อาจจะไปทั้งเหตุงานเพิ่นเนาะอืม
ขัดห้องน้ำเป็นคน ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาโดนเดียวหั่นนะ
เอ้า
อ่ะนะครับไปเรียกสันวานนะพี่น้องวางสายถามแป๊บหนึ่งนะครับ
พร้อมแล้ว
อ่ะโทรศัพท์มันเกิดตั้งยินเสียงครับพร้อมแล้วครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์สมัยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยแหลกอาจารย์คือเขาคักเขาเนี่ยแท้
ค่ะ
โอ้ย
ลูกศิษย์ลูกหาไปไหนเนาะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเนาะ
แตกล่างแตกบนเลยครับ เออเพิ่นพอได้กันหมดกูคนอยู่ครับ
ครับผมว่าอาจารย์ไหนเน้นตัวเดียวเลยเนาะหกสองสองหกนะครับเนาะ
เห็นแล้ว สองหกตัวเดียวเลยว่าผู้ใดสีอันนี้ว่า
ครับ อืมเน้นตัวเดียวสามตัวมีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 ผม
สามตา สามตัวอาจารย์ให้หกสองหกได้ไหมตุ้ย
นี่โอ้ยสุดยอดอีหลี
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นก็เน้นตัวเดียวได้สองหกหาซี่ยังไปตำมันข้างหน้าอุบลอีก
ครับครับครับ
วิ่งเขาอีกแหมสามเด้ง <laughs> แม่นว่าอาจารย์
ว้ายสีเด้งครับ
สีแดงตัวได้อีกแล้วอาจารย์วันเนี่ย
สีเด้งหมายความว่าหากระเด้งหนึ่งได้สองเด้ง
โอ้โอ้แม่นแม่นมันมันมันไปวิ่งแล้วอุบลอีกเนาะ
ครับ
เพราะว่าทั้ง
หกก็ได้อีกสองเด้งแล้วก็พบคู่อีก
ครับผม
ว้าย
โอ้ย
เออจากเด้งได้เป็นเด้งได้ยังวะ หลายเด้ง
โอ้ย
ครับเพราะว่าทางอุบลมันเล่นได้หลายอย่างเนาะอาจารย์
ครับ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 
อ่ามาเลยขอย่ำจะหน่อยเด้อนะครับพี่น้องทางอุบลเนาะอาจารย์สมหมายนี่ซื้อได้ทั้งอุบลซื้อได้ทั้งทางหมอรวยเนาะทางพี่ละ
ค่ะ
เออว่าง่ายเล่นนาเล่นหลังได้เบิดเนาะอาจารย์เนาะเล่นกลางก็ได้นะครับเนาะ
ครับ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 
สำหรับอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ อืม
ครับ
สุดยอดนะครับขอบคุณอาจารย์หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีให้พี่น้อง FC ตลอดเลยนะครับ FC กับท่านได้ซอยอาจารย์จะเพียอยู่เออ
ครับ
เดี๋ยวก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยครับผมเป็นหยังครับผมครับผม
อืมนะครับ เดี๋ยวมีโชคมีมานก็มีอาจารย์มีงานบุญมีงานนั่นก็คงจะได้ซอยเหลือกันนะครับ
ครับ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 
เออเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเห็นน้ำแล้วเพิ่นก็คงสิมาน้ำอยู่นะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เป็นบ้านวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเนาะ
ครับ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 
อาจารย์ครับเอ่อได้เลยครับพร้อมแล้วครับผม
เอาเก้ากับหก
ยิงเก้ากับหกนะครับเนาะ
ครับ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 
บนบนล่างคือเก่าเนาะอาจารย์
ครับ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 
อืมวันนี้จับคู่นะครับอาจารย์
ไอ เก้าสี่เก้าสอง
เก้าสี่เก้าสอง
ครับหกเก้าหกสี่
มีชุดกันไหมอาจารย์
เก้าหนึ่งสี่สอง
เก้าหนึ่งสี่สองนะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
อืม ชุดกัน
เอา สามตัวแล้วเป็นเด้อหมอรวย
ครับผม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ครับครับครับ
วงตัวไหนครับอาจารย์
วงไอ้เก้าซี่ครับ กับหกเก้า
ครับผมอ้าวขอให้ซับแตกซี่แตกอีกคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าผู้ใดมัก ไอ้พี่พี่เอาเลยก็เก้าซี่
โอ้เน้นสุดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 นี่สุดเลยเก้าซี่ซี่เก้าได้นินสุดๆเลย
อืม อืม สุดๆเลยนะครับวันนี้โอ้นะครับก็เลยตามในทางของอาจารย์สมหมายนะครับคุณสิสมหวังสมซื่อเพิ่นเนาะ <laughs> สมหวังดังใจหมายเด้นะ
สม สมหมายเนาะสมหวัง
ครับผมนะครับ โอ้สุดยอดดีครับอาจารย์
โอ้เป็นเป็นเขาโห่กันคักหมอรวยเว้ย
เออโอ้ยลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยไอ้สิอิ่มหนำสำราญเบิดเนาะเออ
ครับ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 แบบรู้เดือดเลย
ครับโอ้ยมันสีแดงเนาะอาจารย์ อืมเอาพี่น้องนะครับ
เออสี่เด็ก
ครับผม
หกเด็กได้เป็นเด็กได้เป็นเด็กได้จนงงไปหมดเลย
นะครับ เพราะว่าทางอาจารย์เป็นเมืองอุบลเนาะอ่า FC ทางอุบลก็อาจจะได้เบื้องน้ำแล้วก็คงจะมีโชคกันในเทั้งนาในเทั้งไทยเนาะในเทั้งกลางนะครับขอให้รวยยกจองสีตลอดนะครับสำหรับอาจารย์สมหมายนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวให้แม่ตุ้ยทวนให้ฟังกันด้วยอาจารย์ตัวใดครับผม
ค่ะ วิ่งเก้ากับหกบนล่าง จับคู่เก้าสี่เก้าสองหกเก้าหกสี่เก้าหนึ่งสี่สองเป็นตัวกันสามตัวกับสี่หกสี่เก้าสี่เก้าค่ะ ถูกบ่ค่ะ
ครับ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 
ถูกถูกต้องนะอาจารย์นะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่เลี้ยงไปนปันแนวทางให้พี่น้อง FC ทั้งช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคมาในนี้ตลอดไปนะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวอาจารย์มีโครงการมีงานหยังให้ FC โชคมานำก็คงสีได้ซอยอาจารย์แน่นอนนะครับ ผม
เออเออครับผู้ใดส่งมาจังซอยกฐินนำครับครับครับ
ครับครับเมื่อ
โอ้
ครับครับ
ใดล่ะอาจารย์เมื่อใดล่ะ
งานกฐินค่ะ
ก็ห่วยผมเป็นศุกร์คือเสาร์นี่แหละครับ
โอ้สุกร์เสาร์นี่เนาะอาจารย์เนาะเอาขอให้แตกไว้ไว้นี่ใส่กระถินเด้อนะครับจะได้ซอยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คงไปซี่เก้านี่แหละแตกเนาะแตกใส่กระถินนี่เด้อซี่เก้าเนี่ยครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์โอ้ยนะครับ
ครับ ครับครับ
อืมอยากให้ FC โชคหมานำเด้พอได้ซอยอาจารย์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับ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 
ครับของวันนี้เอาได้เนาะอาจารย์
เก้าวันพุธนี่เก้าก็พกขอสองตัวนี่ครับ
ครับผม
เก้ากับหก
อืม เก้ากับหกผู้มักเลยวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออวิ่งครับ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 
ผู้ใดมักจับคู่ก็คือเก้าสี่กับหกเก้า
ครับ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 ตัวนินครับตัวนิน
อืมสามตัวก็ ครับตัวเน้นเนาะตัวอื่นก็มีเก้าสองหกสี่ชุดร่องนะครับเก้าหนึ่งสี่สองเป็นชุดกันสามตัวกับสี่หกสี่เก้าสี่เก้านะครับ
ครับครับครับ
ถูกต้องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผมครับผม
เอาขอบคุณอาจารย์หลาย ๆเด้อนะครับ ขอให้ FC โชคมานำได้รวมบุญกฐินไว้ไว้นี่เด้อนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้เด้อนะครับ อืม
ครับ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 
เสาร์หรือศุกร์อาจารย์ศุกร์บ่
มันมันเสาร์นี่แหละครับ
โอ้เสาร์เนาะอาจารย์เนาะอ้าว FC ชมมานำอาจารย์เด้อนะครับในวันนี้
ครับครับ
ขอบคุณอาจารย์เลยละครับ สวัสดีครับ ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอ้าวก็สุดยอดเลยนะสำหรับอาจารย์สมัยเนาะ
ค่ะ
ขอ FC ทางช่องด้วยนะอาจารย์หมายอาจารย์สมัยเด้อนะครับอย่าทิมอย่าป่าเด้อนะครับเก้าสี่หกเก้านะครับตัวเน้นเพิ่นงวดก่อนมันก็วงให้ตรงๆเลยเนาะวันนี้ให้รวยอีกยกช่องอีกคือเก้าสามเด้งสี่เด้งสำหรับอาจารย์สมัยสวัสดีครับ
ค่ะ